โย่สบง Racing Thailand วันนี้เรามีเคสอีกหนึ่งเคสครับ วาล์วดังครับผมดังยังไง เดี๋ยวไปดูกันลองสตาร์ทให้พี่ดูหน่อย เนี่ยฮะ ดังแก๊ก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 นะ อันนี้ก่อนใส่นะครับ ก่อนใส่หัวเชื้อน้ำมันเครื่อง 909 นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรถที่มีวีรกรรมหน้าโรงพักไว้เยอะนะฮะ เป็นรถที่มีวีรกรรมหน้าโรงพักนะฮะ
ขวัญใจด่าน
โอ้โห ดูฟังเสียงฟังเสียง เห็นไหมครับ แล้วตอนเนี้ย เราจะเอาโอเมก้าเนี่ยใส่หลอดเนี้ยใส่ได้ 4-5 คันถึง 6 คันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า ตอนใส่เป็นยังไงไปดูกันตอนนี้เราก็เปิดฝาน้ำมันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราตะแคงหน่อยตะแคงนิดนึง หน่อยนึงเทเลยเทเลยมันเหนียวมันไม่หกเทเลย แป๊บนึง เอาให้มันย้อยมาหน่อย เทเข้าไปเทเข้าไป ลงไหมยัง
ลงแล้ว
พอก่อนพอก่อน โอเคแค่นี้แป๊บนึงก่อน ปิดฝาก่อน ลองดู อันนี้ใส่ไปนิดเดียวนะ ทีนี้ เดี๋ยวเราลองปิดฝาแล้วลองสตาร์ทเครื่องดู น่าจะลงไปแล้วแหละสตาร์ทเครื่องสัก2 นาทีเดี๋ยวมันก็จะหาย โอเค ใส่ไปแล้วนะฮะตอนนี้
ปีนเกลียว
ขันให้ดีขันให้ดี เราสตาร์ทดู
โอ้
เราสตาร์ทดู
ดีจัด
รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งวาล์วจะเริ่มหายตอนนี้เราก็ติดเครื่องไป เสียงวาล์วเริ่มเบาลงแล้ว ต้องรันให้เครื่องร้อนแป๊บหนึ่งครับ เห็นไหมฮะ เริ่มเบาลงแล้วเริ่มเบาลง ตอนนี้ก็ถือว่าเบาลงกว่าเดิมนะที่เราฟังดูอะฮะ
ใช่
ลองสตาร์ทใหม่ได้ลูก หนูสตาร์ทใหม่ เบาลงกว่าเดิมครับสีแต่ก่อนดังมากเลย เนี่ยเบาแล้ว แต่เนื่องจากวาล์วน้องก็หลวมจริงๆอะแหละแต่มันช่วย ต้องขี่ไปสักพักหนึ่งมันจะเริ่มเบาลงเบาลง เพราะผมฟังมันเบาลง อัตราการเร่งดีไหม
ดีมากเลย
มันฟิตขึ้นไหม
ฟิตฟิต
อันนี้ผมว่าโอเคอันนี้คืออาการจริงๆที่เราเจอกันอยู่ นะฮะ อันนี้ผมว่าเบาลง เบาลง
ใช่เบาลง
ครึ่งหนึ่ง
เบาลง
อันนี้เบาลงครึ่งหนึ่ง สรุปว่าได้ผลนะผลไหม
ได้ผลครับแล้ววิ่งดีด้วย
วิ่งดีนะ โอเคเคสนี้ถือว่า ต้องใช้ไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาจะค่อยๆเข้าไปเคลือบเพราะว่าต้องวิ่งสักพักหนึ่งแต่ว่าตอนเนี้ยเรารู้เลยเบาลงแล้วเราค่อยๆอย่าไปเติมเยอะเดี๋ยวคลัตช์มันจะลื่น โอเคเราสามารถเติมคันอื่นได้นะครับโอเค ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบครับ